ห้ามโอนมัดจำใดๆทั้งสิ้น มิฉะนั้นท่านอาจจะเสียเงินฟรีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้มีรถสวยๆ ราคาไม่แพง มาให้รับชมกันค่ะ จะเป็นรถของค่ายไหน ไปรับชมกันได้เลยค่ะ โตโยต้า ไทเกอร์ D โฟร์ ดี สี่ ประตู สองจุดห้า ปี สองพันสี่ ครับ รุ่นพิเศษ เบรก เอ บี เอส สเกิร์ตโป่งล้อแท้โตโยต้า ติดฟิล์มกรองแสงให้ใหม่เรียบร้อย ขายเงินสด หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สนใจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ หก ต่างจังหวัดส่งได้ คุยกันครับ ดูรถได้ที่ซอยคูบอน สิบเก้า รามอินทรากิโลเมตรที่ แปด กรุงเทพครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ